สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นรถ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับรถใหญ่เลยนะราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทมีใบมีดดันดินหน้า แล้วก็มีผานหลังยางหน้าก็สวยยางหลังก็สวยนะครับนะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ รถใหญ่นะครับ ครับ ด้านหลังเป็นผานเจ็ดนะครับเป็นผานเจ็ดตาช้าง ครับใหญ่ๆอย่างนี้ก็ไป ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำห้าพัน บาทครับตัวนี้ก็ไม่มีรอยปั่นเลยนะครับนะ ครับ โอเค ยกผานหน้า เอาหลังก่อนครับโอเคหลัง หน้าครับ หน้าเข้าไวหลังเข้าไวครับไปเลย ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ shuttle นะครับนะ รถใหญ่ๆนี้ก็ไปห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับถูกๆเลยครับท่านไหนสนใจก็ ให้รีบเลยนะครับนะคันนี้ครับ ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำ ห้าพันบาทครับคันนี้ครับ เดินหน้ามา ตัวนี้เป็นชาร์จน้ำมันนะครับโอเคพอคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ